สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในชุดสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนก่อนเลยนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยชุดสรุปนะครับ บนนะครับ มีสำหรับสายวิ่งรูดนะครับ ก็น่าจะมีแค่ไม่กี่หางนะครับบนครับ ก็จะมี ดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ มัน หลักร้อย หลักร้อย นี่บนนะครับ มาล่างนะครับ สำหรับชุดล่าง 6 8 นะครับ กันนะครับ ตัวกันสักหน่อยนะครับ 7 1 2 9 นะครับ ก็ 6 8 นะครับ กันไว้สี่หางนะครับ 9 7 บนนี้ไม่กันนะครับ บน นี่นะครับเป็นชุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับ ก็เป็นชุดสรุปของแอดนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับคลิปนี้ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับติดตาม ช่องใหม่ของแอดด้วยนะครับ ก็สำหรับ FC ที่เข้ามาดูก็ฝากเข้าไปกดติดตาม ให้แอดด้วยนะครับเป็นเปิดช่องใหม่สำหรับหวยลาวนะครับลาวพัฒนา สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็แตกบนแตกล่างนะครับแตกบนแตกล่างนะครับ งวดวันพุธที่ 28 นะครับ ก็ พิมพ์ค้นหาใน YouTube นะครับ มันก็จะขึ้นของแอดนะครับ ก็วันนี้ก็ปังปังกันนะครับเข้าทั้งวิ่งลูดทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ก็เป็นแอดเปิดช่องใหม่นะครับสำหรับเป็นลาวพัฒนานะครับ ก็ FC ท่านใดที่เป็น สาย ลาวก็เข้าไป กดติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับ เลขเด็ดลาวพัฒนาพารวยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาดูชุดสรุปกันต่อนะครับชุดสรุปเนาะ ก็ บนนะครับ วิ่งรูดให้8กับ9นะครับ 81 91 01แล้วก็82 92 02นะครับ นี่ลาวอันนี้รัฐบาลไทยนะชุดสรุปนะครับ ไปพูดมาตกลาวอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้สายล่างนะครับล่างก็วิ่งรูด1กับ 9นะครับ ก็ มี16 14 18 96 94 98นะครับ แล้วตัวกันนะครับตัวกันก็จะมี71 29 68แล้วก็97นะครับ ฟันสำหรับงบน้อยหางนะครับงบน้อยหางเนาะ งบน้อยหาง7 0ไม่น่าจะมาแล้วนะครับ นี่นะครับถ้าบนนะครับ สายล่างก็จะมี ตัวเด่นคือตัวนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันไปตัวเดียวเลยนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ ผิดถูกก็ อย่านั่นกันนะครับผิดถูกก็ตามว่าไปตามสูตรนะครับว่าไปตาม เป็นแนวทางนะครับ ถ้าผิดถูกก็ ไปตามสูตรนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าผลจะออก อะไรนะครับ ก็ผิดถูกอะไรก็ กราบขอประทานอภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับสถิตินะครับ เพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับ FC ที่ ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ใครจะสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ช่วยค่าปากกาค่าหนังสือ เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ หรือไม่ถ้าใครไม่มีกำลังพอก็ฝาก ดู คลิปให้จบนะครับ ดูโฆษณาให้แอดด้วยนะครับ ก็แอดจะได้มีรายได้นะครับ เพื่อที่จะให้ช่อง สนับสนุนช่องให้ช่องได้ทำคลิปดีๆมาให้ FC ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ